เรามาดูกันท่านผู้ชมครับว่าสงครามขัดแย้งครั้งใหญ่จะเป็นรูปแบบใดถึงขั้นสงครามโลกครั้งที่3หรือเปล่ารูปแบบที่1รบกันด้วยขีปนาวุธและโดรนรูปแบบที่2ป้องปรามด้วยอาวุธนิวเคลียร์คือมีไว้เพื่อขู่มากกว่าใช้จริงเพราะจะสร้างความเสียหายขั้นโลกต้องพังพินาศลงไปรูปแบบที่3คือการใช้ฐานอาสานักรบรับจ้างสรุปอย่างนี้ดีกว่าสงครามรัสเซียยูเครนเป็นเพียงแค่แนวรบหนึ่งแต่มันยังมีสงครามตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มพันธมิตรแห่งการต่อต้านที่มีอิหร่านเป็นแกนนำนี่เรายังไม่รวมความขัดแย้งเรื่องเกาะไต้หวันทะเลจีนใต้ในพื้นที่อื่นอีกหลายจุดทั่วโลกโลกตอนนี้เผชิญความเปลี่ยนแปลงแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในรอบเกือบ100 ปีมีการแบ่งขั้วแบ่งข้างอย่างชัดเจนมีสงครามเทคโนโลยีสงครามไฮบริดสงครามไซเบอร์สงครามข้อมูลข่าวสารแต่ผมอยากจะบอกให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่าให้เตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับสงครามครั้งใหญ่ได้แล้ว